ข้อเสียของ Goldhunter ที่ทุกคนจะต้องรู้นะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าเฮ้ยเราจะเคยได้เห็นอุ้ย Goldhunter Trade Work Win Rate สูงนะครับบางคนได้กำไรแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันมีข้อเสียบ้างไหม และมีอะไรที่เป็นข้อควรระวังบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์ว่า ตัว Goldhunter เนี่ยมันมีข้อเสียอะไรนะครับ ถ้าทุกคนรู้สิ่งนี้ทุกคนจะสามารถปรับตัวแล้วก็เลือกใช้ Goldhunter ได้ถูกที่ถูกจังหวะ และระวังนะฮะ มันจะได้กำไรเพิ่มแบบไม่รู้ตัว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้อเสียของตลาดเนี่ยผมไม่ใช่ว่าข้อเสียนะ ผมใช้คำว่าข้อควรระวังอ่าข้อควรระวังในเรื่องของการใช้ Goldhunter นะครับ ตัว Goldhunter นะครับอย่างที่หลาย ๆ คนรู้นะครับว่าในตัวเครื่องมือเนี่ยมันมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มันสามารถเทรดได้อย่างดี ในตอนที่ตลาดเนี่ยนะครับเป็น sideway จริงไหมแล้วเวลาที่มันเจอเทรนด์ส่วนคนส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ปรับตัว หรือไม่รู้ว่าเทคนิคมันจะต้องปรับตัวต้องใช้ยังไง ก็อาจจะพ่ายแพ้กับตลาดอาจจะโดน เอส แอล บางคนอาจจะล้างพอร์ตก็ได้นะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าต่อให้ทุกคนที่มีเครื่องมือ Goldhunter แบบเดียวกัน ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำกำไรได้ ถ้าไม่เข้าใจการใช้เครื่องมือนะครับแต่ถ้าใครที่ติดตั้งนะครับตัว Goldhunter กับผมหรือกับ Community Goldricher เนี่ยไม่มีใครต้องกังวลครับเพราะเราจะสอนทุกเทคนิคนะครับการปรับตัวเทคนิคในเรื่องของท่าไม้ตายเทคนิค sniper โอ้โหมันมีหลายเทคนิคมาก และหนึ่งในเทคนิคที่ทุกคนจะต้องรู้ในวันนี้คือ เราจะปรับตัวอย่างไรเมื่อตลาดเนี่ยมันเจอสภาวะที่มันเป็นเทรนด์หรือเป็นช่วงที่ Goldhunter เนี่ยไม่ถนัดเอาซะเลยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้นะครับตัว Goldhunter เนี่ยนะครับเราเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยมัน sideway เนี่ยมันเทพมากนะครับมันเก็บตัวกำไรได้หลายจังหวะมากๆ สิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าแล้วตอนไหนล่ะที่ตลาดมันเริ่มเป็น strong trend นะครับหรือว่าเป็นเทรนด์หนักๆคำว่าเป็นเทรนด์หนักๆเป็นแบบนี้ ในตลาดมีทั้งหมด สาม เทรนด์เนาะมี up trend คือเทรนด์ขาขึ้นนะครับแล้วก็ sideway คือวิ่งอยู่ในกรอบ และ down trend คือเทรนด์ขาลง จุดที่มันอันตรายนะสำหรับตัว Goldhunter เนี่ยมันคือตอนที่มันลงหนักๆแบบนี้ ลงแบบเป็น downtrend ชัดๆ ลงจัดๆ ลงแบบชันมาก หรือขึ้นแบบต่อเนื่องนะฮะขึ้นแบบนี้ตึ๊ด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 ขึ้นแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็จะอันตรายมากถ้าเราไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องปรับตัวอย่างไรนะฮะแล้วเราจะรู้ว่าการทำกำไรในสภาวะตลาดที่เป็นเทรนด์เนี่ย Goldhunter ก็สามารถเทรดได้นะครับแค่เราต้องรู้แค่นั้นเอง สิ่งที่เราต้องรู้นะครับคือ ก่อนที่ตลาดมันจะเป็น downtrend เนี่ยสิ่งที่พี่ๆทุกคนนะฮะจะต้องมาเช็คเลย ก็คือตัว sentiment นะ เดี๋ยวให้ดูนะ คือในกลุ่มเนี่ยผมจะมีอัปเดตนะครับตัว sentiment เนี่ยนะครับให้ทุกๆวันแล้วก็ไม่ใช่แค่ทุกวันนะทุกชั่วโมงอยู่แล้ว ตัวที่เป็นตารางแบบนี้ฮะเพื่อเช็คว่าเทรนด์เนี่ย มันเป็นเทรนด์อะไรอยู่บ้างนะครับเพราะว่าตัวเทรนด์มันจะมีการอัปเดตตั้งแต่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอช วัน เอช โฟร์ Day นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตไหมนะครับ ตัวทองคำจะอยู่บนสุด อันนี้ก็จะดูง่ายนะครับ คือถ้าเป็น downtrend โอ้เราต้องเราต้องไปหน้าเดียวกับตลาดละ แต่ถ้าเป็น sideway โออย่างเงี้ยสามารถใช้ Goldhunter ได้สบายมากนะครับ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูตอนที่มันเป็น downtrend หน่อยนะครับ อันนี้วันก่อนนะ อย่างเนี้ยนะครับ คือถ้า sentiment มีการ report ออกมาว่า downtrend เกิน สาม time frame เมื่อไหร่ นั่นแหละฮะ คือสถานะที่เป็น strong trend คือเวลามันลงมันจะลงหนักมากนะครับ ถ้าเราไปดูกราฟในหน้างานนะ แต่ถ้าเราดู report มันก็ดูง่าย เราจะได้ไม่ต้องคิดไปเองนะครับ แต่เราสามารถใช้เครื่องมือในเชิงสถิติอย่างตัว sentiment เนี่ยดูได้ว่า อ๋อ โอเค ตอนนี้เป็น downtrend แล้วนะครับ เราจะต้องมีการปรับกลยุทธ์และเราจะมารอย่อ buy ก็โอ้โหนึกออกไหม trend trend หนักนะฮะ เทรนใหญ่นะฮะ มันกำลังลงมาหนักๆเนี่ย เราไปสวนเท่ากับเรากำลังเดินสวนคลื่นสึนามิอยู่ แต่ถ้าเราอยากจะสวนเราก็ต้องสวนแบบมีหลักการถึงจะชนะในเกมนี้ ก็คืออันเนี้ยนะครับกราฟเป็น up trend นะครับเห็นไหมกราฟเป็น up trend เป็นสีเขียว เขียวปีแบบนี้เลยเห็นไหมนะครับแบบนี้เรียกว่าเราสามารถเน้นย่อ buy ได้เห็นไหมสัญญาณผมยังเป็น buy เลย <laughs> buy เพราะอะไรนะฮะตอนนั้นก็ buy หมดไม่สนแนวต้านนะฮะ buy หมดไม่ว่าตลาดจะ มาแบบไหนก็ตามนะครับเพราะอะไรเพราะเครื่องมือเทรนด์มันบอกว่าเป็นขาขึ้น เราก็สามารถที่จะรอย่อ buy นะครับจะ buy ตาม Goldhunter หรือจะรอ buy ตามเทคนิคที่เราศึกษามาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเห็นไหมสรุปแล้วสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือ sentiment ว่าตอนนี้เทรนด์คืออะไรนะครับเป็น strong trend ไหมนะครับมี sideway บ้างหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นเขียวมากๆต้องระวัง sell ถ้าเป็นแดงมากๆก็ต้องระวังในเรื่องของ buy นะครับสิ่งแรกที่ต้องมานั่งเช็คเทรนด์ก่อนคือเช็คจาก sentiment นั่นเองนะครับพอเราเช็คจากตัว sentiment เสร็จแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมจะโฟกัสเลยเนี่ยเวลาที่ผมเทรดในสภาวะที่ตลาดมันมันเป็นเทรนด์แบบนี้นะผมจะไม่ดู time frame ใหญ่อ่านะผมจะไม่ดู time frame ใหญ่ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราจะโฟกัสกับการเทรด Goldhunter pure ๆเลยแล้วไม่เอาอย่างอื่นมาผสมนะนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้ทางเทคนิคอื่นๆมาผสมเนี่ยมันก็มีเทคนิคอีกหลากหลายมาก เราจะ follow trend จาก อี เอฟ Tunnel ก็ได้ แต่วันนี้เดี๋ยวโฟกัสให้ Goldhunter เนี่ย pure ๆเลย เป็นแบบนี้ฮะทุกคน คือตอนที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมจะโฟกัสใน time frame เอ็ม ห้า หรือว่า ห้า นาทีนะครับแล้วเทรดในลักษณะของการเก็บกำไรในระยะสั้นๆอ่าเก็บสั้นๆ เก็บยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เราเปิด Goldhunter มานะครับแน่นอนว่าเวลาที่มันกราฟมันเป็น downtrend เนี่ยธรรมชาติของ Goldhunter เนี่ยมันจะมีสัญญาณ buy ให้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ เพราะ logic มันคือการเทรด sideway ทุกคนเข้าใจใช่ไหม <laughs> นึกออกไหมนะครับแต่ผมเนี่ยจะ add ตัวนี้เข้ามาตัว distance mean หรือว่า เอส ดี mean เข้ามา แล้วผมจะโฟกัสนะฮะสัญญาณ buy สัญญาณ buy ที่ตรงกันกับ เอส ดี mean นั่นก็คือตั้งแต่ส้มแดงม่วงของ เอส ดี mean แล้วถ้ามีสัญญาณ buy ด้วยผมก็จะเข้า ถึงแม้ไม่มีผมก็จะเข้าด้วยแน่นะฮะ คือแต่ถ้ายิ่งเข้าเนี่ยนะครับ ยิ่งเข้ามันก็ยิ่งแบบเออมี win rate ที่สูง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าช็อตไหนจังหวะไหนที่มันตรงกันแล้วมันบวกบ้างนะครับ เอาว่าส้มแดงม่วงนะ ช็อตเนี้ยเข้าไปยังไงก็บวก ถ้าใช้ Goldhunter เอ็ม ห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะช็อตนี้นะครับ ช็อตนี้เนี่ยนะครับ จริงๆ ถ้าเข้าปลายไส้ก็บวกอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะ เข้าราคา เจ็ดสิบสาม ขึ้นไป เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ บวกอยู่นะ บวกกันประมาณ สามถึงสี่ร้อย จุดอยู่นะ แล้วก็ส้มแดงม่วงตรงนี้นะครับ ส้มแดงม่วงตรงนี้ ตรงนี้ไม่เกิดสัญญาณนะ นะครับ แต่เห็นไหมมันตรงกันนะ นะครับ มันอยู่ใน เอส ดี mean และก็สัญญาณ buy ไม่มี แต่ก็สามารถเข้าได้ เห็นไหมตรงนี้เข้าไป เนี่ยเราลองมาดูนะ ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้ ได้ไป เจ็ดร้อย จุดนะครับ สัญญาณ buy ตรงนี้ นี่ เด้ง แล้วเก็บแค่เส้นกลางก็ สี่ร้อย กว่าจุด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุดนะครับ สัญญาณ buy ตอนนี้อยู่นอกกรอบ แล้วก็ชนกับเส้นสีแดงด้วยนะครับ เข้าปลายไส้นะครับ ขึ้นมาสุดกรอบประมาณ เก้าร้อย กว่าจุด เกือบ หนึ่งพัน จุด เห็นไหมนะครับ ไอเนี้ย ไอเนี้ยคือไม่เข้าเงื่อนไข <laughs> ไม่เข้า อย่าไปเข้ามันนะฮะ อย่าไปเข้าออเดอร์นะ หูอยู่ตรงเส้นอ่าอยู่สักข้างบนเลยนะฮะ เห็นไหมอันนี้ก็ชนะ เห็นไหมเพราะอยู่ในส้มแดงม่วง เกิดสัญญาณ buy ด้วยชนะ ชนะ อันนี้ชนะ และอันนี้เนี่ย คือตลาดเนี่ยมันเป็น downtrend นึกออกไหมสัญญาณ sell มันไม่มีเลยนะก่อนหน้านี้สัญญาณ sell ไม่มีเลยนะ เห็นไหมก่อนหน้านี้นะครับ แต่พอแต่พอมันมีสัญญาณ sell เท่านั้นแหละ เทลงมาช็อตนี้ช็อตเดียวเลยนะฮะ ช็อตนี้ช็อตเดียวเลยนะ สามพันเจ็ดร้อย จุด เห็นไหม หลายๆคนนะที่ติดตั้งไปเราคิดว่าเฮ้ยตอนเป็นเทรนด์มันจะแพ้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่รู้ก็สามารถแพ้ได้ ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้ แต่ถ้าเรารู้เรื่องนี้เรามีเครื่องมือแล้วนะครับ แล้วเรารู้เรื่องนี้เนี่ย เราจะสามารถปรับตัวได้ว่านะครับหนึ่งเลย ถ้าจะเทรด Goldhunter ให้ปรับมาดู time frame เล็ก แล้วเน้นในเรื่องของการเก็บกำไรในในระยะสั้นเอา แล้วใช้ เอส ดี mean ส้มแดงม่วงเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตามสูตรของเราเนาะที่เราพูดภาษาง่ายๆเนี่ยนะครับ ตามหลัก standard deviation เนี่ยส้มแดงม่วงนะครับ แล้วสามารถจะปิดเขียวก็ได้ หรือเมื่อบวกไป สามร้อย จุด ห้าร้อย จุด พัน จุด พอใจกำไรแล้วก็สามารถเก็บได้เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตคือเข้าตรงไหนเนี่ยนะฮะมันบวกเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นแม้ตลาดเป็น downtrend ก็ตาม ให้ดูนะ แม้ตลาดจะเป็น downtrend หนักๆก็ตาม ถ้าเราดูนะว่าตั้งแต่ตรงนี้แล้วมันลงมาเนี่ย <laughs> มันลงมาเป็นมันลงมาเป็นหมื่นนะ ลงมาเป็นหมื่น แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราโฟกัสในการเทรด time frame เล็ก แล้วอาศัยจังหวะเด้งจังหวะเด้งจังหวะเด้ง ทุกครั้งที่ลงมามันมีการเด้งเสมอ ถ้าเราดูกราฟเปล่า เราอาจจะมี bias ว่าเอ้ยมันต้องเด้งตลอด มันไม่ใช่ทุกจุดที่มันจะเด้งได้ แต่ถ้ามี Goldhunter นะฮะ แล้วโฟกัส time frame เล็กหรือ time frame เอ็ม ห้า เนี่ย จุดที่บอกคือจุดที่เด้งแทบจะทุกจุดนะครับ เกินกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็สามารถช่วยให้การเทรดเรานะครับมันปลอดภัยแล้วก็มีจุดเข้ากลับตัวที่มันคมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็น downtrend นะครับยังไงก็ต้องเน้นเก็บสั้นอยู่แล้ว เน้นเก็บแค่กรอบขอบกรอบกลาง หรือประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย จุดเนี่ยก็หรูแล้ว แต่อาศัย เล่นหลายจังหวะเอานะฮะเน้นรอบเอานะครับเพราะวันหนึ่งมันมีสัญญาณให้เยอะมากใน time frame เอ็ม ห้า นะครับแล้วพอตลาดเป็นสภาวะที่มันวิ่งแบบเป็นปกตินะครับมันก็มีหลายช็อตหลายจังหวะที่สามารถเข้าได้แล้วนะครับแล้วก็ใช้ เอส ดี mean ประกอบด้วยเหมือนเดิมนะครับพี่ๆทุกคนก็สามารถปรับตัวได้แล้ว แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเรามีตัวเครื่องมือ อี เอฟ Tunnel ที่มันเทรดกับตามเทรนด์เป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวนี้ใช้หลักของ Smart Money Concept เป็นหลักนะครับที่มันจะมีคำว่า Boss และ CHoCH เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะให้ sell อย่างเดียวเห็นปะ CHoCH คือกำลังจะเปลี่ยนเทรนด์ละกำลังจะเปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะ นะครับแล้วกราฟก็ลงมาปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเห็นไหม กราฟก็เป็นเทรนด์ขาลงลงอย่างสวยงาม คือเวลาที่เราเลือกเครื่องมือให้มันเหมาะกับสภาวะเทรนด์นั้นๆ อย่างเงี้ยนะครับก็อย่าง อี เอฟ Tunnel ก็ให้มีให้ short หรือ sell รัวๆนะ sell แล้ว sell อีกนะฮะมันก็จะมีแต่ให้ sell อย่างเดียว อันเนี้ยนะครับก็สามารถใช้ตัว อี เอฟ Tunnel ได้ แต่ถ้าเรามีแต่ Goldhunter นะครับก็ต้องใช้สูตรใช้ trick เหมือนที่ผมบอกเน้นดู time frame สั้นอ่า time frame เล็กนะครับอย่าง เอ็ม ห้า แล้วก็แล้วก็อาศัยจังหวะแนวเด้งนะครับจากสัญญาณ เอ็ม ห้า ที่อยู่นอกกรอบ แล้วก็ใช้ เอส ดี mean ประกอบด้วยว่าเฮ้ยจุดนี้เป็นจุดที่น่าเข้านะครับนั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นวิธีการปรับตัวนะครับคือทุกเครื่องมือทุกเทคนิคเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับผมพูดแบบนี้ แต่สิ่งที่เราจะสามารถอยู่ในตลาดระยะยาวได้ เราต้องเรียนรู้รู้จักการปรับตัวนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเราแชร์ไอเดียอยู่แล้วเราต้องปรับตัวยังไง เราต้องมีวิธีคิดอย่างไร แล้วก็ในคลิปนี้ก็ได้มีโอกาสมาแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆ ทุกคนที่ติดตามนะครับในช่อง Goldricher Trading นะครับแล้วก็หวังว่าใครที่มีเครื่องมือไปแล้วนะครับก็สามารถเอา trick นี้ไปปรับใช้กับตัวเองได้ และส่วนใครที่ยังไม่มีเครื่องมือก็สามารถเข้ามาได้รับการติดตั้งได้เช่นกันนะครับผมก็ทำการติดตั้งให้ประมาณ สิบ นาทีใช้งานได้เลยใช้กับมือถือ iPad iPhone กับ device นะครับทุกอย่างประมาณ สาม อย่างพร้อมกันได้ iPad มือถือคอมพิวเตอร์แบบนี้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีกลุ่มให้คำปรึกษา แล้วก็มีคลาสสอนทุกๆ สัปดาห์นะครับแล้วก็ทั้งออนไลน์แบบออฟแล้วก็มีออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับใครอยากมาลุยไปด้วยกันก็เจอกันนะครับใน community ได้เลยนะครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ